นิว ฉันเห็นเธอไม่สบายมาหลายวันแล้วนะ ไปหาหมอเถอะไป
คุณ เย็นนี้คุณว่างไหม ฉันไม่สบายนะ ว่าจะให้คุณพาไปหาหมอ
นิว เร็วๆ
เฮ้ย เต๋าไปไหนอะ
เอาพี่เอ็กซ์ สวัสดีครับ
วันนี้ว่างไหม ไปนั่งชิลกันปะ
ได้ครับพี่ ตอนนี้เลยเหรอ
เต๋า คุณต้องพาฉันไปหาหมอนะ
ก็ไปเองดิ จะไปเที่ยวกับพี่เนี่ย
ไป ไปเถอะ
เต๋า คุณจะกลับบ้านตอนไหนหรอ ฉันรู้สึกปวดหัว ก็เลยว่าจะให้คุณซื้อข้าวมาให้น่ะ
โอ้ย ง่วง
คุณ ข้าวฉันล่ะ
โอ้ย ลืมเลย หาต้มมาม่ากินไป
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลเหรอคะ ฮะ
ผมจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ไปก่อนนะ
เต๋า ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ
โอ้ย ผมรีบ เดี๋ยวกลับมาค่อยบอก เดี๋ยวตกเครื่อง
ทำไมคุณถึงไม่รับสายฉันเลย เต๋า ฉันรักคุณนะ
นิว มีอะไรกินไหม หิวข้าวแล้วเนี่ย นิว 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 ผมขอโทษ
เราไม่รู้ได้เลยว่าเราจะอยู่ด้วยกันอีกนานเท่าไหร่ รักและดูแลกันในวันที่ยังอยู่ด้วยกันให้มีความสุขที่สุด
ไม่มีงานมีการทำหรือไง มาได้ทุกวัน
มี แต่พี่ให้ลูกน้องทำ
มาก็ต้องมาทำงานช่วยหนู ไม่เหนื่อยหรือไง
พี่อยากช่วย ไม่อยากให้หนูเหนื่อย
แม่ค้าคะ เคลียร์โน้ตซองม่วงกับซองฟ้าราคาเท่ากันไหมคะ
มันไม่มีป้ายราคาติดหรือไง
เออ แล้วมันช่วยเรื่องอะไรคะ
ซองฟ้าผิวออร่า ซองม่วงลดรอยดำ หัดอ่านดูซะมั่ง ไม่ใช่มีแต่ถาม เฮ้ย ทำไมยอดขายมันตกขนาดนี้เนี่ย ชมพู่มานี่สิ
จ้าแม่
ตั้งแต่แกมาช่วยแม่ขายของยอดขายตกลงไปเยอะมากๆเลย แกทำอะไรอยู่
หนูก็ช่วยทำทุกอย่างแล้วนะแม่
ต่อไปแกต้องมายืนขายของ เชียร์ลูกค้า ทำยังไงก็ได้ให้ยอดขายมันพุ่งกระฉูด วันๆก็แต่งตัวกะลี่กะล่า รู้จักแต่งตัวสวยๆให้เหมือนพี่แกหน่อย จะได้ดึงดูดลูกค้า
จ้าแม่
จ้า ลูกสาวคนสวยของแม่ จ้า BM เหรอลูก แม่กำลังดูๆช่วยอยู่นะ ฮะ หนูเลือกสีได้แล้วเหรอลูกอ๋อ โอเค โอเค จ้า เดี๋ยวแม่จองให้เลยนะ จอง จองเลยค่ะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย เงินก็ไม่พอยอดขายก็ตก
พี่โจ๊กเกอร์ แม่พี่มีลูกกี่คนหรอ
มี5 คนครับ
และแม่พี่รักลูกเท่ากันไหม
ไม่เป็นไรนะ หนูยังมีพี่อยู่ พี่จะไม่ทิ้งหนูไปไหน อยากให้พี่ช่วยอะไรบอกได้นะ
ทำอะไรกันอะโจ๊กเกอร์ เธอก็มาหาน้องทุกวัน เมื่อไหร่พ่อเธอจะมาคุยเรื่องแต่งงานกันสักที
พ่อก็ทำถามอยู่ครับ แต่ไม่ได้คุยกันจริงจัง
ควรจริงจังกันได้แล้ว เธอก็มาหาน้องทุกวัน จะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้าน
เดี๋ยวผมจะกลับไปคุยกับพ่อครับ
ดี บอกพ่อเธอด้วยนะ ลูกสาวคนเล็กของแม่ ค่าดองต้องไม่น้อยหน้าใคร
แม่ไม่ต้องคิดเงินแล้ว คิดผิดๆถูกๆอยู่ เดี๋ยวเขาจะว่าเราโกงลูกค้า
แม่ต้องดูแลเงิน ถ้าแม่ไม่ทำแล้วใครจะทำ
นิวจะเป็นคนดูแลเงินแทนแม่เอง
อะไรนะ
คุณแม่ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวนิวจะดูแลเงินของคุณแม่ให้เป็นอย่างดี
พี่มิทีน
เฮ้ย
มะเหมี่ยวไงคะ พี่จำไม่ได้หรอ
มะเหมี่ยวไหน
มะเหมี่ยวคนที่พี่ไปขอเบอร์ที่ร้านอาหารเมื่ออาทิตย์ก่อนไง
ว่าไงนะ
ผมไม่รู้จักมะเหมี่ยวไหน ผมไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักได้ยังไงคะ พี่ก็บอกอยู่ไงว่าพี่จะพาหนูไปเลี้ยงข้าว
เฮ้ย
พี่อย่าบอกนะว่าพี่นอกใจหนูไปจีบยายนี่
ไหนพี่บอกว่าพี่โสดไงคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
โสดเหรอ
วันนี้หนูว่างแล้วไงไปกินข้าวกันนะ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 พี่ลืมแล้วเหรอพี่สัญญากับหนูอะ
อะไร อะไร
ก็พี่บอกว่าจะไปเลี้ยงข้าวหนูเองแค่นี้จำไม่ได้ คนอะไรความจำ
ไอ้ผู้ชายเจ้าชู้ฉันจะกลับไปอยู่บ้าน
นิวกลับมาก่อน มาคุยกับพี่ก่อน ไปไหน
เออขอโทษนะคะ หนูจำคนผิด
ฮะ
ห้ามบอกใครปิดปากให้เงียบ ยายแก่
สวัสดีครับ
อุ๊ย สวัสดีค่ะท่านประธานมิทีน วันนี้อยากได้อะไรคะ
ผมอยากได้น้ำหอมมินเชนนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอเพิ่มกลิ่นนอตตี้1 ขวดครับ
ซื้อไปฝากแฟนเหรอคะ กลิ่นนอตตี้
ห่อของขวัญให้ผมหน่อยนะครับ
โรแมนติกจังเลยค่ะ ผู้ชายอะไร perfect ที่สุดทั้งหล่อทั้งเท่ ตัวก็หอมดูสะอาดสะอ้านมันอาบน้ำมาละ10 รอบเลย
เลขาพีกมีงานด่วนมาเจอผมตอนนี้เลยครับ
โอ้ยวันหยุดก็ไม่ได้หยุดเรียกใช้ได้ตลอดเลยท่านประธาน สวัสดีค่ะท่านประธาน
นั่งสิ ผมสั่งน้ำให้คุณแล้วนะ
ของใครคะ เอาไปให้ลูกค้าเหรอคะ
ของคุณนั่นแหละ
ของฉันเนื่องในโอกาสอะไรเหรอคะ
คุณทำให้ผมมีความสุขแล้วชีวิตผมก็มีสีสันขึ้นมากเลย คุณเป็นเลขาผมมากี่ปีแล้ว
ก็จะ7 ปีแล้วค่ะ
เปลี่ยนจากเลขามาเป็นคนรู้ใจของผมได้ไหม
ท่านประธานแน่ใจเหรอคะ ฉันอาจจะทำให้ชีวิตท่านประธานวุ่นวายก็ได้นะคะ
ผมชอบความวุ่นวาย
น้ำหอมพี่วิน ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ใช้น้ำหอมวินเซนต์เหมือนกันเพราะเราคู่กัน
ของฉันฉีดกลิ่นนอตตี้ ฉีดแล้วเป็นสาวเซ็กซี่สดใสขี้เล่น
ของผมกลิ่นแฮนด์ ฉีดแล้วเป็นผู้ชายเท่แล้วสะอาด
ที่ห้องฉันมีแมว ท่านประธานชอบแมวไหมคะ
เธอจะพาเราไปไหน
งานสถาปนาบึงกาฬครับ
อ๋อ เราจำได้ เมื่อก่อนเรามาตอนที่
ตอนที่เราคบกัน ไปเล่นเล่นกัน เดี๋ยวคุณจะได้หายเครียด
มะเหมียวได้อะไรเต็มที่เลยแพงเท่าไหร่ก็จัดไปเลยพี่หลอกเงินยายแก่มาได้แล้ว
พี่ได้มาเท่าไหร่ล่ะรอบเนี้ย
ทั้งเงินทั้งบัตรอยู่กับพี่ เพราะว่าพี่กำจัดหมอนี่นิวได้แล้ว
พี่เก่งมากเลยปะเราไปเลือกของกันทางนู้น
เธอปาแม่นๆนะมิทีนเราอยากได้ตุ๊กตาตัวนั้นน่ะ
ว่าน่าสวยนะ อยากได้เหมือนกันนะ
หนึ่งสองสาม
ก็ตายแม่น่ารักเหมือนเธอเลยนะ หมอก็น่ารักเหมือนเธอเลย เบิดเดียวกินเจี้ยงขนาดทั้งตัวนี้นะ
ชุดนี้เซ็กซี่เหมือนกับหนูเลย
อุ๊ยบ้า
เอ้านั่นคุณมาเหมียวเหรอ
อย่าบอกนะว่าเขาสองคนเป็นแฟนกัน
คืนนี้พี่ไม่ได้กลับไปนอนที่ห้องนะ ช่วงนี้ต้องไปเอาใจยายแก่ก่อน
ใช้เงินของแม่ฉันเพลินเลยนะ
หมอนี่นิว
คุณมิทีน
ต่อไปนี้เตรียมตัวไปนอนข้างถนนได้เลย เพราะฉันจะส่งคลิปนี้ให้แม่ดู แล้วพวกเธอก็จะไม่มีใครให้เกาะแล้ว
ผมไม่คิดเลยว่าผู้หญิงสวยๆเป็นคุณ จะเป็นมิจฉาชีพได้ไงอ่ะ
เราเอาคลิปนี้กลับไปให้แม่ดูกันเถอะ อย่าไปเสียเวลาคุยกับโจรพวกนี้เลย
พี่จ็อกเกอร์
เฮ้ยนางหมอนี่นิว นางมารผจญ
เย็นนี้ว่างไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปกินข้าวครับ
ไปก็ได้
แม้จะผ่านไปกี่ปี คุณยังตัวหอมเหมือนเดิมเลยนะ
ที่เราตัวหอมเพราะเราใช้น้ำหอมวินเซนต์ไง ตอนนี้เราใช้คอลเลกชันวินเซนต์ Holiday มีให้เลือกตั้ง 4 กลิ่นนะเดี๋ยวเราฉีดให้นะ ไปกันเถอะ
ถ้าผมจะพาคุณไปอ่านหนังสือเล่มเดิม คุณจะว่าอะไรไหม แต่รอบนี้ผมจะเป็นคนเขียนตอนจบเองครับ
เราไม่ให้เธอเขียน แต่เราสองคนจะเป็นคนเขียนด้วยกันต่างหากล่ะ